สวัสดีค่ะ นี้ชนิดาภานะคะ คลิปนี้เป็นคลิปแรกค่ะ นี้ตั้งใจที่จะทำคลิปชุดนี้ขึ้นมานะคะ เพื่อที่จะแบ่งปันข้อมูล ความรู้ แล้วก็ประสบการณ์ตรงของนี้เองค่ะ จากการที่นี้ได้เป็นโรคหัวใจเต้นผิดจังหวะมาแล้วถึง สาม ครั้งนะคะ ว่าในแต่ละครั้งเนี่ย เรามีอาการยังไง จุดเริ่มต้นที่เราคิดว่ามันไม่ปกติแล้วเนี่ยมันคือยังไงนะคะ และในแต่ละครั้งเนี่ยอาการที่เป็นมี อะไรบ้าง ใจสั่น ใจพริ้ว หัวใจเต้นละลิกละลัว แล้วก็เราเนี่ยได้รักษายังไงมา เราไปหาคุณหมอที่ไหน กระบวนการรักษาเป็นอะไรยังไงบ้างนะคะ นี่เชื่อค่ะว่าข้อมูลตรงนี้จะเป็นประโยชน์มากๆเลย กับผู้ที่เริ่มสงสัยนะคะ ว่าเอ้ย ตัวฉันเป็นอะไร หัวใจฉันเต้นแปลกๆ แล้วก็จะเป็นประโยชน์มากเลยกับคนที่กำลังรักษาโรคนี้อยู่นะคะ รวมไปถึง แม้กระทั่งผู้ป่วยที่รักษาตัวเสร็จแล้วนะคะ ว่าหลังจากที่เราได้รักษาได้รับการจี้ไฟฟ้าหัวใจมาแล้วเนี่ย หลังจากนั้นเนี่ยค่ะ เพื่อที่จะให้เรามีสุขภาพที่ดี มีสุขภาพหัวใจที่ดีไปอีกนานๆเนี่ย เราควรทำ อย่างไรบ้างนะคะ เราต้องมีการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมอะไรยังไงบ้าง นี่ก็เชื่อว่าข้อมูลตรงนี้จะเป็นข้อมูลดีๆ อีกหนึ่งช่องทางที่จะให้ ทุกๆท่านนะคะ ได้เอาไว้สำหรับสังเกตตัวเอง ดูแลรักษาตัวเอง ควบคู่ไปกับการรักษาจากคุณหมอค่ะ ฝากติดตามในคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ และในระหว่างนี้ถ้าเกิดว่ามีข้อมูลมีคำถามอะไรอยากปรึกษา ติดต่อทักมาได้เลยนะคะ ตามช่องทางที่ให้ไว้ด้านล่างนี้ค่ะ